สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ตามีเมนูรสเด็ดมาเสนอนะจ๊ะหอยทอด รสอร่อยรสแซ่บพร้อมน้ำจิ้มที่ทำง่ายแสนง่ายอร่อยลงตัวด้วย เอาละค่ะก่อนอื่นนะจ๊ะมาทำน้ำจิ้มกันเลยจ้าส่วนผสมน้ำจิ้มก็จะมีเอ่อซอสพริกนะคะแล้วก็น้ำจิ้มไก่ค่ะอันนี้สูตรตาทำเองนะคะน้ำจิ้มไก่สูตรนี้นะคะ เตรียมถ้วยมาเลยจ้า จากนั้นเราก็ใส่ซอสพริกไปเลยสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มไก่สูตรเราเองนะคะสามช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำต้มสุกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมด้วยงาขาวคั่วให้หอมหอมเพิ่มความหอมนะคะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันพักไว้ก่อนเลยจ้า ทีนี้เราก็มาผสมแป้งกันเลยนะคะก็ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ สามช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็แป้งมันหรือใช้แป้งข้าวโพดก็ได้นะคะสามช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะส่วนผสมเท่าๆกันเลยนะคะปริมาณ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าด้วยนะจ๊ะสามช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะทุกคน จากนั้นเราก็โรยด้วยพริกไทยนะคะแล้วก็ผงปรุงรสด้วยเด้อสาวตาลืมจ้าแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะใส่ลงไปเลยประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งได้นะคะกะกะเอาเด้อและก็น้ำเย็นจัดนะคะประมาณหนึ่ง หนึ่งแก้วครึ่งค่ะแล้วก็ตีแป้งให้เข้ากันเลยนะคะให้ได้พอประมาณนี้เลยจ้า จากนั้นเราก็เอาเอาแผ่นฟิล์มพลาสติกปิดอาหารนะคะเอามาปิดไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะใส่ตู้เย็นไว้เลยทีนี้เราก็มาดูส่วนผสม วัตถุดิบที่ต้องทำหอยทอดกันนะคะก็มีถั่วงอกค่ะ หอยแมงภู่ที่แกะเนื้อออกมาเรียบร้อยแล้วประมาณ สามสี่ ขีดนะคะแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยเรียบร้อย พริกไทยนะคะแล้วก็มีซอสปรุงรสด้วยเด้อสาวตาลืมบอกค่ะแล้วก็น้ำมันพืชสำหรับผัดนะคะ เอาละค่ะแป้งเอาออกจากตู้เย็นเรียบร้อยแล้วก็มาตีอีกครั้งให้แป้งมัน เอ่อ ให้แป้งมันเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หอยไปเลยค่ะ ประมาณ ว่าละใส่ไปเลยค่ะหมดนั้นแหละที่ <laughs> เตรียมไว้นะคะ เปิดไฟ กระทะตั้งไฟใส่น้ำมัน เปิดไฟปานกลางนะคะแล้วก็ตวงหอยค่ะทำประมาณสองที่ก่อนนะคะประมาณนี้ค่ะกะกะเอานะคะ สองที่ค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่หอยกับแป้งลงไปทอดเลยนะคะ ทอดจนแป้งมันเซ็ตตัวนะคะ จากนั้นเราก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ นี้ตาจะใส่ประมาณสามฟองค่ะ แล้วก็เกลี่ยไข่ให้ทั่วเลยนะคะ ไข่แดงเกลี่ยให้ทั่วเลย ก็ปล่อยไว้ให้มันกรอบๆเหลืองๆตามชอบเลยนะคะ ก็ดูๆเอานะคะ ชอบกรอบมากขนาดไหนนะคะ ขนาดนี้ตากำลังดีแล้วค่ะ กลับด้านเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ไม่ต้องให้มันเหลืองมากนะคะ พอประมาณค่ะ นั่นแหละพอได้ที่แล้ว แล้วก็เบะเบะเป็นชิ้นส่วนแล้วก็โรยด้วยต้นหอมลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็พักไว้ข้างกระทะก่อนนะคะ พักไว้ข้างๆก่อนจ้า ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งกระเทียมด้วยเด้อกระเทียมสับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ใส่ถั่วงอกลงไปจ้า เอาไปผัด โรยด้วยพริกไทยด้วยนะคะ และตามด้วยซอสฝาเขียวลงไปนิดนึงจ้า ผัดผัดพอผักถั่วงอกยุบ ทีนี้เราก็เอาหอยที่เราทอดพักไว้ข้างๆนะคะ เอามากบกับเอ่อถั่วงอกแล้วก็ตักใส่จานนะเสิร์ฟเลยจ้า เรียบร้อยแล้ว ราดด้วยน้ำจิ้มที่เตรียมไว้ โอ้โห น่ากินไหมล่ะคะ โรยด้วยผักชีต้นหอม อื้อหือ ดูสิคะทุกคน แล้วก็เอาน้ำจิ้มมาวางไว้ข้างๆ เตรียมแซ่บได้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามให้สาวตาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีจ้า